สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีลบช่องนะครับของ Yaesu FT65 เป็นตัวนี้นะครับวิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับเรามา ลบช่องพร้อมกันนะครับก่อนอื่นเราต้องเลือกก่อนนะครับว่าเราจะลบช่องไหนนะครับต้องเข้าโหมด Memory ก่อนนะครับโดยกด V ทับ M นะครับตัวนี้ครับปุ๊บ กดอีกหนึ่งทีครับ V ทับ M ปุ๊บ มันจะมี หนึ่งอันนี้มี1 2 3นะครับที่นั้นไว้นะครับ1 2 3นะครับ จะลบเป็นช่องที่2เป็นตัวนี้นะครับ Rescue เนี่ยครับจะลบออกนะครับ วิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับวิธีลบช่องนะครับให้กดปุ่มด้านข้างกดแช่นะครับ กดแช่ไว้นะครับปุ่มด้านข้างเพื่อจะเข้าเมนูนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็มาเมนูที่1เราก็เลื่อนไปนะครับเลื่อน2 3ไปเมนูที่18นะครับที่18ไปกดไปเรื่อยๆนะกดลูกศรลงนะครับMem Delete เมนูนี้นะครับเมนูที่18เสร็จแล้วนะครับได้ เมนูที่18แล้วให้กดตัวด้านข้างไป1ทีนะครับปุ๊บ มันก็จะถามเราว่า ช่องที่2 Rescue 3นี่เราจะลบไหมนะครับ ถ้าเรายืนยันการลบนะครับให้กด ตัวนี้นะครับยืนยันไป1ทีครับ เดี๋ยวจะลบปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยครับทีนี้เราออกมาครับกดแบนก็คือมาหน้าหลัก ทีนี้เรามาเช็คดูนะครับอันนี้ช่องที่3ถอยลงนะครับถอยลงเมื่อกี้นี้มันเป็นช่องที่2มันยังมีอยู่ไหมครับปุ๊บเป็นช่องที่1เลยเห็นไหมครับ กดขึ้นก็เป็นช่องที่3เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่1กับ3นะครับวิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ